สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมพ่อบัตรนะครับเห็นว่า อ่าไม่สบาย นะครับก็เลยมาเยี่ยม นะครับเอานก เอานกมาให้ตัวหนึ่งนะครับปลอบใจนะครับเป็นนกใหม่นกเชลย นะครับ
ไม่ได้ไปต่อแล้ว
อาพอมาบ้านพ่อบัตรแล้วก็นกเต็มบ้านเต็มเรือนนะครับไม่รู้ว่าต่อได้หรือว่าไปซื้อมา
สองวันเป็นไข้เลยบอกเลย
นะครับเนี่ยเดี๋ยวไปทักทาย นะครับพ่อบัตรกันก่อนนะครับผมเอาพ่อบัตรสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงเห็นว่าเป็นยังไงไม่สบาย
โอ้มันสบายไม่ได้ออกสองวันแล้วเป็นไข้เลย
<laughs> ไม่ไม่สบายว่าไม่ได้ออกต่อ
ต่อสองวันเป็นไข้เลย
โอ้ เออมาแล้วเห็นนกเต็มบ้านเลย
เออเยอะ
ซื้อมาหรือว่าไปต่อมา
ทั้งซื้อทั้งต่อ
ทั้งซื้อทั้งต่อเออเออดูพะเนียดครับผมพะเนียดใบไม้ไม่แห้งเนี่ยแสดงว่าออกทุกวันนะครับนี่ดูครับ
ออกทุกวัน
อ่า
เมื่อวานก็ไป
เมื่อวานเป็นไงเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้ก็ไปเอากลับมา
ฮะ
มันไม่เข้า
มันไม่เข้า
มันเข้ามาแต่มันไม่เหยียบมันวิ่งไปวิ่งมาแล้วน่ะ
โอ้มันไม่เหยียบสักทีเอาค้อนนี่เปลี่ยนอีกแล้ว
อืม ทำไม
โอ้ทำไม ไหนที่ไหนที่ว่าผมไม่ได้มาหาเกือบเดือนแล้วนี่ไหนมีเชลยกี่ตัวบ้างที่ได้มา
คอนโด ก็เลยได้มา
เอาในตัว
สอง
ได้ได้กี่ตัวได้กี่ตัวไปต่อมานี่ได้หลายวันนี่
ต่อมาได้ได้สามตัวมั้ง
ได้สามตัวในตัวแรก
อ่า ตัวหนึ่ง
โอ้นี่ตัวหนึ่ง นะครับโอ้ ครับตัวนี้สวยนะครับนก อ่าตัวแรก
เขาเอาไป
เชลย ฮะ
ร้านเอาไปอีกสองตัวเอาตัวหนึ่ง
หลานขอไปอีกสองตัว
เออ
เลยเหลือเท่าไหร่ตัวนี้เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวได้มา
เอาเห็นมีเพาะด้วยเหรอหรืออะไรอยู่ในกรงรวมน่ะ
เพราะ
ไหนไหนไปดูหน่อยสูตรเพาะเป็นยังไง
ตัวเมีย ยังไม่เอากันเลย
<laughs> ยังไม่เอากันเลย อ่าในในในสูตรเพาะ อ่ะ อันนี้ทำอะไรยังไงนี่ เพาะหมายถึงว่าเอายังไงนี่เทียบหรือยัง
ปล่อย บอกว่ามันยุ่มกันแล้ว
ฮะ
ยุ่มกันแล้ว
เทียบแล้ว เออ
พูดตัวเมียยังน้อย
เสียงเล็กทั้งคู่
เล็กเป็นคู่
เออ ไม่เซียนมดไม่เอามาให้เหรอเซียนมดนก อันนี้ไปได้ตัวเมียมาจากไหนครับนี่
จากขม่วง
โอ้ เป็นนกป่าร้อยไหมหรือว่านกเพาะ
ป่าร้อยนกป่าร้อย
โอ้ตัวเมียป่าร้อยตัวผู้เป็นไง
ผู้ก็ป่าร้อย
ป่าร้อยอีก
ขันแล้วเหียกแล้ว
อ่าเรียกแล้ว
อืมแต่ว่าจะออกต่อก็เลยเอาปล่อยเข้าตัวนึงให้เขาไป
ได้เทียบได้อะไรไหมได้เทียบกันไหมไหม
ไม่ได้เทียบปล่อยเข้าไปเลยเออ
ปล่อยเข้าไปเลย
มันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
<laughs> มันก็อยู่ด้วยกันเนาะ
ไม่เห็นมันตอดกัน มันยังไม่คึก
<laughs> เออ
ถ้าเป็นคนเรียบร้อยแล้ว
อ่าถ้าเป็นคนนี่เป็นไงแค่ชั่วโมงเดียว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เออโอ้
หา
อ่า
ขนาดหาให้มันยังไม่เอาอยู่เนี่ย
อ่าถ้าเป็นพ่อล่ะ
โอ้ยไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
อืม
นอนเฝ้าเฉยๆ
พ่อเฉยๆเลย
<laughs> เออดูครับผมกันพ่อบัตรไม่เทียบไม่ได้อะไรเลยนะครับปล่อยเข้ากันเลย อ่า อ่า
คลิก
ในละลังอ่ะที่ทำไข่ในอยู่ในละลัง
โอ้ถาดพวกนี้มันใครเนี่ยละ
<laughs> ให้ใส่ใส่ถาดพัดลมเลยใช่ไหมอ๋อไม่มีอะไรรองเลยเหรอ
เอามาถึงเวลามัน
โอ้ยังไม่ถึงเวลาโอ้อันนี้
ถึงเวลามันมีละแม่มันขึ้นมันได้รู้จักกันไหม
เออ เฮ้ย
มันจะห้องว้าวว้าวเรา
อันนี้สายพ่อมืออาชีพใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
สมัครเล่นหรือมืออาชีพ
สมัครเล่น
สมัครเล่นนะครับ
เดี๋ยวไม่เจอมันก็อีกสองปี
เอ้า อีกไม่เกินสองปีเออไหนว่าไปซื้อนกต่อมาไหนพาไปดูหน่อยนำเสนอหน่อย
ไปเห็นรถก็ขอโครงห้างเขา
อะไรนี่
โครงห้างเขาย้อนทางเลย
<laughs> อยู่ข้างทางก็เอามาเอามาทำไม
ไม่สอบเยอะแล้ว
ดูดิ เอาเอาเอาไว้ก่อนนะครับ กงพังว่างั้นอยู่ข้างทางเอากลับมาด้วยว่างั้น นะครับนี่ลูกค้าก็มาอ่าลูกค้าเอาไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนะครับเอาถ้าพูดคุยเรื่องนกเนี่ยลูกค้ารอว่าอย่างนั้นนะครับ นี่โอ้
ว่าจะได้คุยเรื่อง
กอดออกต่อเรียง
โอ้ยไปแล้วไปมาแต่มือแรกคน
ใช้ได้ไหม
ใส่ได้
ไหนไหนดูนี่เห็นขนร่วงนี่
ไทย
ถ่ายพอดีนี่
ออกมาแต่มือแรกบ่ได้เขานอนเฮียนสามมือเนาะนอนอยู่หน้า
อืม โอ้ไปใส่ทิ้งไว้นานเลย
ไปใส่ต่อไปผู้นึงเสียหยาไปผูกมันผูกมันเนาะบ่ได้
เอาลงไหมล่ะเอาลงไหมล่ะ
บ่บ่ลงเลยแล้ว
เอาขึ้นไว้ต้นไม้เลย
ต้นไม้เลย
โอ้ สายโหดนะครับ
มันเก่งเลย
อ่า
มันเก่งยังไง
ครับ
ต้องหัด
นี่ไปซื้อมาใหม่
ต้องหัดต้องมาหัดไว้
ดูครับ
ยามโต
สีสวยอยู่นก นกมันอายุเยอะแล้วล่ะ
อยู่แล้วแล้วโอ้เฮ็ดดีเฮ็ดอยู่บักนั้นมาเฮ็ดดี
เนาะ เป็นไง
เฮ็ดเฮ็ด
คาลุ่ม
คารมใช่ไหม
คารมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อ่าดูครับ
โอ้เห็นตัวหนึ่งอยู่ป่าคาลุ่ม
อันนี้กี่กูครับนี่
ชุดเดียวเสียงไงสิบ่ฮักจังไงแต่ว่าบ่ม่วนไปเลยเสียง
เสียงขันไม่ค่อยเพราะใช่ไหม
ไปแจก พี่เจ้าของ
ครับนี่ครับหนึ่งตัวนะครับ
ว่า
พาน้ำใจ
แกไปเลือกมานะครับสีแดงแป๊ดเลย
ให้
เอาแล้ว
นะครับนกอายุแล้วล่ะนก
กับพวกกาแฟ
มันจะเก่าแล้ว
อืม
มันมียังมันมี
อืม เป็นเสียงใหญ่ว่าอย่างนั้นนะครับ
ข้ามันข้านั่นก็บ่มี มันมีเรื่องใครอยู่แล้ว
อ่า ก็หากันไปครับผมเนาะเผื่อจะเจอเจอตัว
มีเรื่องใครอยู่ดิ
เออ
เข้า
ไปหาใส่
ทางเข้าตาตัวเองเข้ามือตัวเอง
ไปหาใส่ใส่
ก็หาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้
ใจเป็นรัก
อ่าแต่มันรัก
นกต่อนกต่อเจ็ดตัว
นกต่อเจ็ดตัวแล้วตัวนี้นะ
อ่าถ้าอยากได้ก็
โอ้
ถ้าสนใจก็มาดู
ไปไม่ไว้วุ่นวายกับเพื่อน
เอาแล้วครับผมตัวนี้
บัตรตีมันเนี่ยบัตร
จัดแล้วนะครับ
ไล่บอกไว้
เอาแล้วครับผมนกประบัด อืม อืมใช้ได้แล้วครับ อืม อืม ดูครับตัวนี้ขู่แล้วจะ ดันตีอย่างเดียว นะครับ นี่ นะครับ มาดูนะครับนกเต็มบ้านเลยครับช่วงนี้ อ๋อนู่น แขนไว้หลังคาก็มี เนาะ ตามต้นไม้มีไหม <laughs> อ่ารวมๆแล้วนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบนี่ได้ไหมพ่อยี่สิบเนาะ ฝั่งนู้นอีกนะครับ อ่าฝั่งนู้นอีกนกใหม่ นะครับ
ใจความแบบตรงนี้
อ่านั่นครับ อ่าหมุนขึ้นไปแล้วครับชักธงขึ้นไปแล้ว
หาอยู่ที่นี่ รอแมวเบิดปลาเนี่ยก็ได้
<laughs> ตั้งแต่ไม่ได้เจอกันนี่ไปต่อมาได้สามตัว
สามตัว
โอ้นี่แหละครับมันต่อยากเนาะ
ตัวยาก
อ่า ต่อยากเข้ายากแต่ก็ยังมีหมานอยู่
ครับ เดี๋ยวมีอยู่
อ่าพอได้อยู่
ก็ได้ใส่แต่ว่ามันก็เสียเวลาเนี่ยละ
ครับ อ่า
ไง
เหนื่อยเพราะว่ามันปีนสายปีนนี่เหนื่อยอยู่แล้วล่ะครับ
ไม่ ปีน เจละสี่ตัวห้าตัว
ยิ่งปีนบ่อยยิ่งเหนื่อยอ่าเอาไปทีละสี่ห้าตัว
ดูแล้ว
โอ้
เพียงหน่อยเสียมันบ่สะใจวะ
<laughs> เอาปีนให้ล้าไปเลย
อืมซึ่งยางรถจะแตกแล้วเจียละเปลี่ยนเลยเจียละ
<laughs> รถสีชมพูคู่ใจนะครับไปไหนไปกัน นะครับ อ่าก็มีเนี่ยครับตัวนี้ดูเข้าท่าอยู่ครับผมนก เป็นนกเฉลย ใหม่ นะครับ
แต่ว่าหูหู
อ่า เนี่ยครับ มาดูครับลักษณะ
มันก็สู้ขันนี่มันก็สู้
นกใหม่ นะครับ อืม ก็จะเป็นนกออก ยังไม่แดงนกยังอายุไม่เยอะนะครับยังเป็นขนป่าด้วยนะ นะครับเดี๋ยวรอให้ถ่ายขนนะครับ นกจะน่าจะเป็นนกใหม่นะครับวัยรุ่นขึ้นใหม่เลยนี่ ดูแข้งดูอะไรยังไม่อวบอิ่มเท่าไหร่ สีแดงแป๊ดเลยนะครับ อืม ก็ถือว่าสวยครับผมสนับปีก ดูอุจจาระอุจจาระ เบื้องต้นในการดู
พวกเดี๋ยวให้มันอยู่
นะครับ
เข้าเก็บหมดแล้ว
อืม ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนก อันนี้ตัวไหนอีกนี่พ่อ
บักหมด
อ๋อ ตัวเซียนมดใช่ไหมเนี่ยนกตัวนี้นะครับ
อะไรเส้นหมดหลักเมียนเพิ่นมาหมด้
โอ ตัวนี้ได้
อืม
ตัวนี้ต่อได้นกเมื่อกี้นะครับนก ตัวนี้ใช้ได้นะครับนกของเซียนมดนะครับนี่
เหยียบยาหลาย
ที่แบ่งมา ฮะ
ช่วยจะได้กัน จนวิ่น
ใช่ไหม
กูพาไปต่อจนวิ่น
ออกฝึกแล้วฝึกอีกกว่าจะได้
แล้วฝึกแล้วฝึกอีกที่พ่อปะน่ะ
<laughs> มันเป็นธรรมดานี่นะครับ ผมเสน่ห์การต่อนกป่า
อืม
มันไม่ได้ว่าได้ง่าย ๆ
บ่
นะครับ มันต้องใช้หลักนะใน
วิทยาศาสตร์พู้นแล้ว
เอ่ออะไรนะพ่อใช้หลักเออหลักการคิดการคำนวณใช่ไหม
หลักวิทยาศาสตร์พู้นแล้ว คำนวณพู้นแล้ว
เออว่าจะใส่ยังไง
ไปเดี๋ยวสิลงบ่หรือบ่ลงบ่แล้ว
อ่า
มึงสิลงต้นไม้ก่อนกูแล้วมึงสิกูลงก่อนมึงพู้นแล้วทั้งเที่ย
<laughs> เอออ่าตัวนี้ใช้ได้นะผมฟังแล้วนะครับ นก สวยด้วยนะครับ นก นกมีอนาคตอยู่ครับ นกตัวนี้ แต่ว่าต้องไล่ไปเรื่อยๆครับผม อ่าวันนี้ก็เป็นไงอาการดีขึ้นไหมนี่ไข้เคยอะไรเป็นไง
ก็
กินยาหรือยัง
เรื่อยๆ กินแล้วมันจะไปเสียบมันต่ออยู่นี่
ฮะจะไปป่ามันอีก
อืม
โอ้ขนาดเป็นไข้นะนี่
มันบ่แล้วไง ว่านเขาเขาว่านเขาโยนบน
<laughs> โอ้ทำงานหนักทั้งต่อนกทั้งหว่านข้าวทั้งเสียบมันอีก
อืม แล้วก็นกไปต่อด้วย
โอ้ยร่างกายคนเนาะมันไม่ใช่เครื่องจักรเนาะ
ต่อ ทำงานก็ไม่เป็นอันที่อันทำตาเหลียวมันจะนกนู่น
อ่า <laughs> พ่อบัตรบอกว่าทำงาน
หู หูฟังแต่เสียงนก
เอ่อตาก็ดูนก
อืม
เอ่อหูฟังนกแต่มือเสียบ
มือเสียบบางทีก็
มือเสียบมัน
บางทีก็หัวลงบางทีก็ตาขึ้น
<laughs> เออมองดูแต่นกนะพ่อบัตรเนาะเออไม่ได้สนใจการเสียบมันเลย
มันไม่บางทีเอา
<laughs>
หัวขึ้นเอาปลายลงเนี่ยน่ะ
เออพอนกเข้าก็หยุด
หยุด
หยุดลุ้น <laughs> เออนี่แหละครับผม
พัก ลุ้นก่อน
อาชีพของการต่อนก จะเป็นแบบนี้แหละ
ยืน ยืนเก่งอยู่เพราะมันแหละ
เออ <laughs> เออ
โอ้บ่รอบ่รอ
เออโอ้แสดงว่าอาการดีอยู่นี่ยังมีอารมณ์ขันอยู่นี่ นึกว่าแบบป่วยนอนสมนอนจมอยู่
นอน มื้อเช้าก็เปลี่ยนงานมาเลยจะมาว่า
โอ้เมื่อเช้าไปรับงานมา ครับผม
งานก็บ่ได้เงินจักบาทดอกบ่ได้ก็
<laughs> เขาไม่ให้เหรอหรือยังไง
ไปรถมาเป็นหยังเนาะ มันจะได้ทั่วเนาะสนุก
<laughs> มันกลัวช่างหรือเปล่า พอช่างไปถึงมันหาย
บายบายก็เรื่องพวกนี้บ่ไว้อันเปล่าบ่เจ้าบ่มา
เออ ตอนช่างไม่ไปนี่ไม่ติดใช่ไหม
บ่มีหยังมานอน
เออแต่พอช่างไปแล้วติด
โอ้ย
<laughs> เออ
ไม่เอาเลยเว้ย
เออ
เรื่องบ่ได้เงินจากเขาสักบาทซ้ำ
<laughs> เอาเอาประมาณนี้อะพ่อเนาะ
ได้ตุ้มได้ตุ้มห้างมาต้นตัว
ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ รอดแล้ว
นั่นแล้ว
อ่ารอดแล้ว เอาแล้วครับผมมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อบัตรนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็รู้สึกว่าร่างกายกำลังดีขึ้นเนาะพ่อเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวกินยาอะไรขึ้นเดี๋ยวก็หายแล้ว
ว่าจะไปกินยาแล้วจะไปต่อยแล้ว
ครับผมเดี๋ยวก็ไปต่ออีก
มันต่อนกแล้วมันไข่เนี่ย
เออ หายหายปุ๊บนี่ไปต่อนกเลย
ไปเลย
อ่า ครับผมเอาแล้วครับผมก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์
เริ่ม อ่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพ่อบัตรไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ